ไปกันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจัดพิธีรับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีรับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะพร้อมทั้งกล่าวว่ารัฐบาลไทยและอินเดียโดยกระทรวงวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศสถาบันโพธิคยา เก้าร้อยแปดสิบ สถานทูตอินเดียประจำประเทศไทยร่วมกันอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินเดียและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากพิพิธภัณฑสถานเมืองสายจีมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งเปิดโอกาสให้ศาสนิกชนได้สักการะบูชานับเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่และสูงสุดต่อชีวิต ด้านนายราเชนวิศวนาถอันเลกันผู้ว่าการรัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดียกล่าวว่าการมาเยือนขององค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ไม่บ่อยนักที่จะนำออกนอกประเทศรัฐบาลอินเดียนำโดยนายกรัฐมนตรีนเรนทระโมทีได้ตกลงที่จะส่งพระบรมสารีริกธาตุมายังประเทศไทยโดยคำนึงถึงความสำคัญสูงสุดในการเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อความสัมพันธ์อันใกล้ชิดดั่งญาติมิตรของระหว่างสองประเทศ พระบรมสารีริกธาตุดังกล่าวถูกค้นพบจากสถูปโบราณเมืองปิปราวาเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งของกรุงกบิลพัสในสมัยพุทธกาลมีหลักฐานยืนยันเป็นจารึกอักษรพรหมีบนพระอบที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะถูกค้นพบเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บรรจุในพระอบซึ่งมีจารึกอักษรพรหมีเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกทั้งสอง ซึ่งการอัญเชิญมาครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี ที่พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกทั้งสององค์เสด็จมาพร้อมกันในครั้งนี้โดยจะมีการบรรจุในพระอบทรงเจดีย์ลวดลายแบบไทยประเพณีที่สร้างขึ้นเป็นการเฉพาะโดยช่างสิบหมู่และจัดสร้างมณฑปสถาปัตยกรรมไทยประเพณีเพื่อประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงออกแบบโดยสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร หลังจากนั้นจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะบูชาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะที่สนามหลวงด้วย จากนั้นจะมีการอัญเชิญไปในส่วนภูมิภาคประดิษฐานใน สาม จังหวัด คือภาคเหนือวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคม ณ หอคำหลวง อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคม ณ วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี และภาคใต้วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคม ณ วัดมหาธาตุวชิระมงคล จังหวัดกระบี่